สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะพูดเยอะทำไมเนี่ย <laughs> โอ้ต้องพูดให้เต็มๆ พูดให้เต็มๆ อ่ะ ทุกคนคะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดพระศรีสรรเพชญอีกแล้ว แต่วันนี้เราไม่ได้มาวัดพระศรีสรรเพชญนะคะ ไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่าเราจะเดินไปในจุดที่เราจะไปเท่านั้นนะคะ ดังนั้นก็ ถือโอกาสชมวิววัดพระศรีไป เดินเดิน อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน ชอบมีคนถามว่าเข้ามาอะไรนะ มาดูกี้พาไปเที่ยวเนี่ย เหมือนแบบอะไรนะ แล้วก็เขามาฟังเรามาฟังเราร้องเพลง อย่าฟังเลยค่ะ เสียงไม่ดีหรอกนะคะ ใจรักเฉยๆนะคะ เราก็แค่อยากร้องเพลง บางครั้งเราไม่จำเป็นที่จะต้องร้องถึงขนาด อะไรนะ เสียงดีระดับเทพนะคะ เรื่องของเสียงเพลงมันอยู่ที่ความรู้สึกชอบทางใจนะคะ การร้องเพลงมันทำให้เราฝึก ฝึกลมหายใจด้วยนะคะ เพราะว่าทุกคนสังเกตไหมว่า เวลามาท่องเที่ยวเนี่ย กี้เดินเยอะมาก เดินเยอะจริงๆนะคะ เดินจนแบบว่า เออ <laughs> เคยนั่งนั่งนับนับดูเหมือนกันนะคะ บางทีแบบบางคลิปอย่างเงี้ย สมมติว่าโดยเฉพาะถ้าเป็นคลิปบริเวณเขตพระบรมมหาราชวังเนี่ย กี้ใช้เวลาอยู่ในนั้นเนี่ยเป็นชั่วโมงนะคะ บางทีก็ชั่วโมงหนึ่งบางทีก็ นานๆสุดนี่น่าจะมีมีถึงสองสามชั่วโมงน่าจะเคยมาแล้วนะคะ แต่ถ้าเดินจริงๆโดยที่แบบไม่ได้อัดวิดีโอให้ทุกคนดูเนี่ย เกินนะคะ อย่างที่บอกอะมาจนเจ้าหน้าที่เบื่อขี้หน้าแล้วอะเขาคงคิดในใจมึงมาไหมนักหนาวะอะไรเงี้ย <laughs> ประมาณนี้เปล่าเปล่าเปล่าเจ้าหน้าที่น่ารักค่ะ เขาก็แค่ถามเฉยๆแหละว่าเรามาบ่อยจังนะคะแล้วเขาก็เคยแนะนำว่าให้เราอ่ะซื้อเป็นตั๋วแบบเขาเรียกอะไรนะ ตั๋วตั๋วแบบเหมาอะ สามสิบบาทใช่ไหมแล้วก็เข้าได้แบบตลอด แต่ในความเป็นจริงคือเราอ่ะไม่ได้เข้าวันหนึ่งแล้วหลายๆครั้ง แต่เราหมายถึงว่าเรามาแบบบางทีมาวันมาวันนี้ เรามาตรงนี้แล้วเราก็จะเข้าไปอีกวัดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่แบบวันหนึ่งหลายๆครั้งอ่ะไม่มีทางอะค่ะ มันก็ไม่คุ้มอ่ะ ก็ซื้อเป็นแบบบัตรรายวันไปเลย สบายใจ วันนี้ประตูล็อกอีกแล้วนะคะทุกคน ประตูล็อก อย่างที่บอกค่ะ ที่เขาล็อกเนี่ย เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้รถเขามาวิ่งในโบราณสถาน ดังนั้นเราก็จะผ่านประตูแห่งกาลเวลาออกไป แต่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 จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย แต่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  อารมณ์อารมณ์ดีไปไหนเนี่ย อันนี้อันนั้นกาลเกตใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่กาลเกตนะอันนี้กาลแก่ประมาณนี้ก็ว่ากันไปอ่ะเดี๋ยวกี้พาลอดอุโมงค์นี้ไป อุโมงค์แห่งกาลเวลาของวัดพระศรีสรรเพชญพร้อมยังคะไป พร้อมค่ะ สามสี่หลีดพร้อม <laughs> ลีดพร้อมลีดพร้อมเชียร์ลีดเดอร์มาเอง สามสี่ นี่ค่ะ อ่าเขามาตัดต้นไม้กันด้วยค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปตรงเขตพระราชวังเอ่อพระตำหนักสวนกระต่ายกันไม่ได้นะคะวันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวคงเสร็จมั้ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปตรงเขต ด้านหลังก่อนก็ได้นะคะ อ่ะ อันนี้คือ ฉนวนทางเดินของเขตพระบรมมหาราชวัง อ่ามากี่ครั้งก็ต้องพูดเสมอแหละนะคะเพราะว่าหลายคนไม่รู้จริงๆนะคะว่าตรงนี้เป็นอะไร มันเป็นทางเดินฉนวนนะคะเป็นทางเดินฉนวนสำหรับสตรีชั้นสูงในสมัยอยุธยาเนี่ยเดินออกมาจากเขตวัดพระศรีสรรเพชญ์เดินยาวไปนู่นเลยนะคะสู่เขตพระราชฐานชั้นกลางของพระบรมมหาราชวังมันจะไปเชื่อมต่อกันตรงพระที่นั่งวิหารสมเด็จหรือว่าราชมังคลาภิเษกเก่านั่นแหละนะคะอ่า ไปค่ะ เดินเดินลูกเดียวค่ะทุกคนอย่าแวะตรงอื่นนะคะเพราะถ้าขืนแวะเนี่ยรับรองเราไปไม่ถึงท่าวาสุกรีสักทีนะคะ โอ้วันนี้โชคดีมากเลยค่ะดูดูไม่มีแดดเลยค่ะดูไม่มีแดดเลย แต่ว่าเหงื่อนี่พากเลยนะคะเนี่ย <laughs> เออไม่มีแดดแต่แบบเหงื่อนี่แบบไม่ไม่น้อยค่ะเหงื่อไม่น้อย มันร้อนอบไงแต่มันก็ยังพอมีลมอยู่บ้างนะคะ ทุกคนก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมกี้มึงไม่ใส่แมสวะอะไรอย่างเงี้ยนี่อยู่นี่ก็ตรงนี้มันไม่มีคนน่ะนะคะมันไม่มีคน ขอให้กี้ได้หายใจบ้างเถอะนะคะเพราะว่าเวลาเราไปตามที่ต่างๆอ่ะไม่เคยถอดเลยนะคะอัดคงอัดคลิปทุกคนเห็นนะดูดีไม่เคยเห็นหน้ากันหรอก เพราะว่าเรารู้สึกว่าบางทีมันอยู่ในจุดที่คือกี้ก็ประเมินได้อะนะคะว่าตรงไหนมัน มีความสุ่มเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนไง ถ้าตรงไหนแบบคนเยอะเราก็จะไม่เดินไปนะคะ เออแต่ว่า กี้กำลังจะบอกว่า ดีจังเลยเขามาตัดต้นไม้ในพระพระบรมมหาราชวังแล้วนะคะ เฮ้ยแต่เสียดายต้นนั้นจังเลยอ่ะ มันตายหรือเปล่าเอ่ย สงสัยมันตายค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าไม่ตายอ่ะเขาไม่ตัดหรอกเพราะว่ามันเป็นต้นไม้เก่าทั้งนั้นนะคะในนี้เสียดาย น่าจะตายแหละแล้วก็ ตัด ทุกคนจำได้ไหมคะตรงเขตพระราชเอ่อเขตสวนกระต่ายที่เป็นที่ประทับของคุณหลวงหาวัดหรือว่าสมเด็จเจ้าฟ้าอุทุมพรที่กี้พาไปบ่อยๆตรงนั้นน่ะ ตรงท้ายกำแพงวัดพระศรีทางด้านทิศตะวันตกอ่ะจะมีพระตำหนักสวนกระต่ายอยู่และตรงนี้เป็นพระตำหนักสายลวดศาลาลวดกับพระตำหนักสระแก้วเป็นที่ประทับของพระเจ้าลูกยาเธอของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศตรงนี้สร้างทีหลังนะคะเนี่ยเขาตัดต้นไม้กันอยู่เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวเขตสวนกระต่ายเราไปวันหลังก็ได้นะคะแต่อันนี้คือด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเขตของพระที่นั่ง อะไรนะ วิหารสมเด็จ อ๋อ เยี่ยมเลย พี่มาตัดต้นไม้เหรอ ขอบคุณนะคะ นี่ตรงนั้นน่ะมันมีต้นไม้เป็นกิ่งกี้ยังบอกอยู่เลยว่าถ้าเขามาตัดอะดีมากเลยไม่งั้นมันจะเกี่ยวหัวเรานะมันมีต้นไม้อยู่บนพระที่นั่งวิหารสมเด็จอะ นี่เขามาตัดกิ่งออกไปแล้วก็ดีมากเลยเพราะว่าไม่งั้นเวลาเราเดินอะมันก็จะเกี่ยวเกี่ยวเราได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะตรงนั้นมันจะมีเป็น เป็นคล้ายๆเหมือนเป็นต้นไม้แล้วก็มีกิ่งห้อยลงมาจากตรงพระที่นั่งวิหารสมเด็จ อืม ไปค่ะ <laughs> เดิน <laughs> ยังไม่ถึงยังไม่ถึงท่าวาสุกรีนะคะทุกคนดูสิ เป็นไงล่ะ เลื่อยเปื่อยจริงๆนะคะเนี่ย <laughs> เอาจริงนะถ้าเกิดว่ากี้บอกว่า เขาเรียกจัดนำเที่ยวสมมติสมมติสมมติจัดนำเที่ยวนะคงขาดทุนอะ <laughs> เพราะว่าแบบว่าไม่มีเลยที่จะแบบว่าจำกัดเวลาเป๊ะเป๊ะเป๊ะคือเรื่อยๆอ่ะเขาเรียกเที่ยวเที่ยวตามใจสไตล์ฉันนะประมาณอย่างนี้ นะคะ คือจริงๆอ่ะมาเที่ยวโบราณสถานน่ะนะคะ คือมันต้องดูดดื่มดื่มด่ำกับความเป็น ประวัติศาสตร์ที่มันมีด้วยอ่ะนะคะคือกี้เป็นแบบนั้นแหละนะคะเคยเหมือนกันนะบางทีไปตามบางที่แล้วเรารู้สึกว่า มันสวยมากแล้วเราก็ยืนนิ่งๆอยู่ตรงนั้นแบบ สิบยี่สิบนาทีเลยเหมือนกันนะ ใช่ไหมหรือบางทีก็ ไปนั่งดูแบบว่าเป็นวันๆเลยเหมือนกันนะคะเราเราอยากรู้อะ คือหาข้อมูลมาว่าเออในหนังสือเขียนถึงตรงนี้ว่ายังไง แล้วรูปแบบสันนิษฐานมีไหม ถ้ามันไม่มีเนี่ย เราก็ต้องเอา เรื่องราวที่เราอ่านเจอ มานั่งปะติดปะต่อกัน แล้วก็นั่งคิดว่าเอ๊ะ ไอ้ตรงนี้มันควรจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าว่าอย่างเงี้ยยกตัวอย่างอย่างพระตำหนักสวนกระต่ายเนี่ยของพระที่ของพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรที่อยู่ทางด้านนู้นน่ะที่กี้บอกอ่ะ คือกี้ไม่เคยเห็นรูปแบบสันนิษฐานเลยนะ แล้วกรมศิลป์ก็ยังไม่ได้เอาไปตั้งไว้ด้วย หาในหนังสือก็ไม่ไม่เห็นมีในเว็บไซต์ก็ไม่มี แล้วมันเหมือนกับเห็นคลับคล้ายคลับคาอยู่อันนึง แต่เราไม่มั่นใจว่ามันใช่หรือเปล่านะคะพี่ก็แบบ ก็แบบพยายามคิดอยู่อะว่าเอ๊ะพระตำหนักสวนกระต่ายของเจ้าฟ้าอุทุมพรน่ะหน้าตามันเป็นยังไงวะ ใช่ไหม เราก็ได้แต่ไปเห็นพระตำหนักคำหยาดที่พระองค์ไปประทับ ที่โพธิ์ทองอ่ะที่เราไปกันมานั่นแหละนะคะ แล้วก็ที่ไหนอีกอะที่ อ๋อวัดประดู่ทรงธรรมมันก็ไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นวัดไงใช่ไหมวัดมันก็เป็นกุฏิอ่ะท่านก็อยู่กุฏิไง ก็จะมีตำหนักก็จะมีอยู่แค่พระตำหนัก สวนกระต่ายกับ พระตำหนักคำหยาดแหละที่เกี่ยวข้องกับพระองค์อ่ะ แล้วที่สำคัญน่ะไอ้ตัวพระตำหนักสวนกระต่าย ถ้ามันจะสร้างเหมือนกับพระตำหนักคำหยาดทุกคนว่ามันเป็นไปได้เหรอ ไม่น่าจะใช่มั้ง ใช่ไหมมันไม่น่าจะเป็นสองชั้นแบบนั้นหรอก แต่มันอาจจะเป็นชั้นเดียว อะไรอย่างเงี้ยแต่รูปแบบมันจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้เนี่ยบางทีมันก็มีบางอันเหมือนกันนะคะคือมีบางจุดอะที่กี้ก็ยังแบบไม่รู้ข้อมูลวัดธรรมิกราชค่ะ วัดธรรมิกราช ทุกคนดูเหงื่อดิเชื่อยัง แดดไม่มีหรอกนะแต่แบบ ซาวน่าดีๆนี่เอง <laughs> โอ้ ซาวน่าดีๆนี่เอง วัดธรรมิกราชก็จุดสำคัญสำคัญที่คนมากันก็จะเป็นในส่วนของวิหารเก้าห้องนะคะ วิหารเก้าห้องเขา เอ่อเจดีย์สิ่งล้อม เอ่อพระพุทธรูปหลวงพ่อขาวที่อยู่ในอุโบสถ พระนอนนะคะเป็นหนึ่งในสิบพระนอนในอยุธยาที่อายุเกินหกร้อยปีอ่ะ คนที่ที่ผู้คนมากราบไหว้กันพระนอนที่วัดธรรมิกราชเนี่ยสร้างโดยพระบรมพระบรมไตรโลกนาถกับพระมเหสีนะคะเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยพระราชธิดาป่วย ไม่รู้จะทำไงดี ก็เลย ตั้งจิตอธิษฐาน ว่าถ้าเกิดว่าหายก็จะสร้างพระให้อะไรประมาณอย่างเงี้ยสุดท้ายหายจริงๆก็เลยสร้างดังนั้นเนี่ยใครที่มี สุขภาพไม่ดีเจ็บไข้ได้ป่วยลูกเต้าป่วยบ่อย หรือแม้กระทั่งตัวเองสุขภาพไม่ดีก็ตามนะเข้ามากราบพระพุทธรูปที่วัดธรรมิกราชกันด้วยนะคะทุกคน ก็ไปต้องไปไล่ไล่ดูเอาอะนะคะเพราะว่าแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยเขาก็จะ เขาก็จะมีในเรื่องว่าเออแบบไปไหว้อันนี้เรื่องอะไรไหว้อันนี้เรื่องอะไรอะไรประมาณอย่างเงี้ย แต่กี้ไหว้ได้หมดอะ <laughs> กี้ก็ไหว้หมดเลยนะคะแต่ส่วนใหญ่ถ้าจะขอเหรอ ขอเรื่องสุขภาพนี่แหละเป็นหลัก จริงนะ เออจริงๆส่วนใหญ่กี้ก็จะขอเรื่องสุขภาพนะเพราะว่ากี้เชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าสุขภาพที่ดีอ่ะ มันจะทำให้เราสามารถที่จะมีชีวิตอยู่แล้วก็ทำอะไรที่เราอยากทำได้อีกตั้งมากมายนะคะทุกคนจริงๆเออนี่แหละส่วนใหญ่ก็จะขอเรื่องพวกนี้แล้วก็ ช่วงนี้หลักๆก็ ขอเรื่องโควิดนี่แหละนะคะ นี่จบไม่สิ้นสักทีเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะยังไงต่อไปเหมือนกันฉีดวัคซีนแล้วก็ไม่รู้ยังไงต่อไปถึงได้บอกว่าแมสเนี่ยมันก็ต้องใส่ตลอดอะนะคะทำให้มันเคยชินไว้ค่ะทุกคนพี่ว่ามันก็มีข้อดีแหละใส่แล้วมันก็ป้องกันฝุ่นด้วยอะไรด้วยนะคะ ตอนนี้เราเดินมาจนถึงเนี่ยแล้วค่ะ เขตพระราชฐานชั้นกลาง เป็นทางเดินของ เอ่อเป็นทางเดินที่อยู่ระหว่างพระที่นั่งสรรเพชญมหาปราสาทกับสุริยาตอมรินทร์เนี่ยค่ะสุริยาตอมรินทร์อยู่นี่ สุริยาตอมรินทร์ มีคนบอกว่า ให้เข้ามาในพระบรมมหาราชวังอีกได้ไหม อยากให้พามาอีก คือพามาเดินทุกที่เลยแล้วแบบแยกๆเดิน โอ้โหไม่เบื่อกันเหรอคะ <laughs> กี้กลัวทุกคนจะเบื่อ เพราะว่าช่วงที่มาพระราชวังโบราณพระราชวังหลวงเนี่ยนะโอ้โหกี้รู้สึกว่าแบบ เออแต่มันมันมันก็เป็นความผูกพันเลยเหมือนกันนะคะทุกคนคือ ทุกครั้งที่กี้ได้กลับมาที่นี่นะมันรู้สึกว่าเออมันมันมันเหมือนเป็นที่ของเราอะ มันมันทำให้เรารู้สึกว่าเออมันแบบ มันมันถึงบางอันเราจะรู้แล้วแหละนะคะว่ามันเป็นอะไรหรือมันยังไงแต่ว่ามันก็มีบางจุดที่เรายังไม่รู้ใช่ป่ะแต่ทุกครั้งที่เข้ามาในเขตพระบรมมหาราชวังเนี่ยกี้จะรู้สึก โอเคทุกครั้งแหละนะคะเพราะว่าหนึ่งเราชอบด้วยแล้วสองแล้วก็ เรารู้สึกได้เลยว่าในเขตนี้นะคะ คือวังหลวงเนี่ยมันเป็นเป็นที่อยู่ของพระมหากษัตริย์พระบรมมหาพระบรมพระบรมวงศานุวงศ์ คนมากมายก่ายกองที่เข้ามากองรวมอยู่ในเนี้ย แล้วตอนที่เสียกรุงเนี่ยแตกกระสานสั้นเซน ไม่ว่าจะเป็นผู้ดีไพร่ยาจกหรือระดับกษัตริย์สุดท้ายเมื่อความตายเข้ามาเยือนมัจจุราชเข้ามาเนี่ยเขาเรียกว่า คือแบบความหายนะมันเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ย ไม่ว่าคุณจะอยู่ในฐานะอะไรหรือตำแหน่งอะไรวาสนาคุณอะไรแค่ไหนเนี่ยสุดท้ายมันไม่เหลืออะไรนะคะดูจากดูจาก การสวรรคตของพระเจ้าเอกทัตเป็นต้นนะคะ มันทำให้กี้รู้เลยว่าตอนช่วงที่ท่านยังอยู่เนี่ยท่านก็แบบเป็นกษัตริย์ของอยุธยาใช่ปะ ก็อยู่สบายแหละตามสบายนะคะก็บำเพ็ญพระราชกรณียกิจ ช่วยเหลือประชาชนในข้อมูลของจดหมายเหตุบางที่เนี่ยเขาเขียนว่าพระเจ้าเอกทัตเนี่ยท่านทรงเป็นกษัตริย์นักพัฒนาโดยเฉพาะคุณหลวงหาวัดหรือสมเด็จเจ้าฟ้าอุทุมพรเนี่ยท่านเขียนถึงพระเจ้าเอกทัตดีมากดีมากนะคะก็ไม่แปลกใจหรอกค่ะเพราะจริงๆเป็นพี่น้อง น่าจะเป็นพี่น้องพ่อแม่เดียวกันด้วยนะคะ พระเจ้าเอกทัตกับ กับกับกับพระเจ้าอุทุมพรเนี่ยเป็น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 พ่อแม่เดียวกัน แต่เจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยเหมือนเป็นลูกมเหสีใหญ่นะคะก็สิ้นบุญไปก่อนเนื่องจากว่าอย่างที่ว่าเนาะมีบุญวาสนาแต่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ถึงพระราชบัลลังก์จริงๆนะคะเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยเสียดายด้วยนะคะคือท่านทรงเก่งในเรื่องของการกวีนะคะบทกลหรือว่าบทพระราชนิพนธ์ต่างๆของพระองค์ กาพย์เห่เรืออะไรต่างๆนานาพวกนี้นะคะมันจะมีบทอยู่อันนึงอะที่ชอบมากเลยอะ อะไรนะ อะไรนะ สายหยุดพุทธจีบจีน อะไรนะพี่มีศีลเจ้ามีสิทธิ์เอ้ยไม่ใช่อะไรนะสายหยุดพุทธจีบจีน เจ้ามีศีลพี่มีศักดิ์ ทั้งวังเขาชังนัก แต่พี่รักเจ้าคนเดียวที่ท่องผิดหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมสายหยุดพุทธจีบจีน เจ้ามีศีล พี่มีศักดิ์ ทั้งวังเขาช่าง นัก แต่พี่รักเจ้าคน เดียวอันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นบทกลของเจ้าฟ้ากุ้ง แต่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  ในชั้นหลังเนี่ยเขาบอกไม่ใช่ ไม่รู้ของใครไม่รู้ แต่กี้รู้สึกว่าส่วนใหญ่คนก็จะคิดว่าเป็นของเจ้าฟ้ากุ้งกันไปไงแต่สมัยก่อนอ่ะเวลาที่เอ่อมีการแบบแต่งกล เขียนภาพใช่ไหมคะพวกกวีทั้งหลายสมัยโบราณน่ะเขามีการลงไอ้นี่ไหมลายเซ็นไหม เหมือนสมัยใหม่ไหมเหมือนอาจารย์เฉลิมชัยเขียนรูปเงี้ยก็ต้องมีลายเซ็นของท่านอยู่ตรงใต้ภาพ เหมือนสุนทรภู่เขียนกลก็ต้องเขียนชื่อไว้ใต้ภาพเหมือนสมัยใหม่เนี่ยพวกเราเขียนกลเขียนหนังสือหรือทำอะไรกันอ่ะเราก็ต้องมีแบบเรียงชื่อของเราไว้ไว้ใต้หรือเป็นนามปากกาใช่ไหมสมัยก่อนเป็นแบบนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ไงมันก็เลยไม่รู้ว่าไอ้กลบทนี้มันคืออะไรหรือหรือหรืออีกอันนึงนะกลบางอย่างมันอาจจะเป็นเพลงยาวไงมันก็เลยลงชื่อไม่ได้ไงเพราะสมัยก่อนเขาห้ามส่งเพลงยาวกันใช่ไหมล่ะเออประมาณนั้นแหละ ก็ตามนี้ค่ะอย่างที่บอก จริงนะกี้คงอาจจะเกิดเป็นทาสอยู่ในนี้ก็ได้ค่ะทุกคนจริงๆนะเวลาที่เราไปตรงไหนแล้วเรารู้สึกผูกพันกับที่นั่นเป็นกรณีพิเศษเนี่ยมันทำมันมันก็ต้องมีอะไรที่มัน คือมันก็คงจะต้องมีอะไรแหละใช่ไหมคะแต่ไม่ได้หมายความว่าอุ้ยระลึกชาติได้ไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นคือมันเหมือนกับว่าเวลาเราชอบอะไรบางอย่างอะ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราชอบสิ่งนั้นซึ่งหลายคนอาจจะมองไม่เห็นถึงความสวยงามของในที่ที่เราชอบหรอกแต่กี้ก็รู้สึกว่ากี้มองเห็นมันไงอย่าง วังหลวง วัดพระศรีสรรเพชญ์เนี่ยไม่ใช่แค่กี้เห็นคนเดียวหรอกคนอื่นก็เห็นนะคะแล้วก็อะไรอีกอะวัดราชบูรณะ นะคะวัดอะไรอีก วังนารายณ์ วังนารายณ์ของสมเด็จพระนารายณ์อะ แล้วก็ วัดจามเทวีนู่นขึ้นเหนือไปเลยอ๋อกี้รู้ละ กี้ว่ามันไม่ใช่ว่าการที่เราชอบในเรื่องของโบราณสถานหรือสถานที่ปลูกสร้างอย่างเดียวหรอก มันเป็นเพราะว่ากี้ค่อนข้างจะแบบ ชื่นชอบหรือว่า crazy ในบุคคลที่เป็นเจ้าของสถานที่นั้นด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มันเลยทำให้เราสนใจที่จะใฝ่รู้และอยากรู้มากขึ้นไงเอออาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะเออเออน่าจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ ยิ่งบางอันอย่างเงี้ยพอยิ่งรู้ประวัติรู้อะไรที่มาที่ไปนะมันก็ยิ่งทำให้เราอยากรู้นะคะ นี่ค่ะพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ ทุกคนดูดิ ลีลาไหมสิบเจ็ดนาทีเนี่ยกี้ยังเดินไม่ถึงท่าวาสุกรีเลย เชื่อไหม เออ แล้วกี้จะไม่แยกคลิปด้วยนะกี้จะอัดต่อนะเพราะว่ามันจะได้ไม่ เนื่องจากว่าท่าวาสุกรีอ่ะเราเคยมากันแล้วรอบนึงแต่วันนี้กี้แค่จะมาให้เห็นเฉยๆว่าเขามาตัดหญ้าแล้วก็เลยมาอีก อ่า เข้ามาตรงนี้เนี่ยตอนนี้สุดทางตรงทางเดินระหว่างพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์กับสันเพชรปราสาทแล้วนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าสันเพชรปราสาทเนี่ยเป็นพระที่นั่งองค์เดียวในเขต พระราชวังหลวงที่สร้างในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถอยู่ในเขตพระราชฐานชั้นกลางและไม่เคยมีการรื้อถอนไปอีกเลยนะคะทุกคนยังอยู่ตรงนี้ตลอด นะคะเป็นพระที่นั่งที่มีความสำคัญมากนะคะ สุริยะอมรินทร์นี่ก็อยู่ตรงติดกับ วัดใหม่ชัยวิชิตอยู่ติดกับ แนวกำแพงหลวงของพระบรมมหาราชวังทางฝั่งทิศเหนือ สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ท่าน เป็นรูปแบบของพระที่นั่งสองชั้นนะคะ มันจะเหลือเสาของตัวพระที่นั่งอยู่ตรงกลางเขาสันนิษฐานว่ามันน่าจะมีเป็นลักษณะสองชั้นขึ้นไปด้านบนเพราะว่า จุดนี้สมเด็จพระนารายณ์ท่านทรงมา เอ่อ ทอดพระเนตรเรือที่วิ่งผ่านตรงแถวแถวแม่น้ำลพบุรีคือถ้าคุณอยู่ตรงจุดนี้ใช่ไหมคะเนี่ยพระที่นั่งสุริยะอมรินทร์ใช่ไหม อยู่ชั้นบนสุดๆอ่ะถ้ามันเป็นสองชั้นอย่างที่เขาว่าจริงๆใช่ไหม ถ้าพระองค์อยู่ด้านบนเนี่ยมองไปทางด้านทิศเหนือใช่ไหมจะเห็นเป็นเรือแบบเห็นวิวทิวทัศน์เรือที่อยู่ตรงแม่น้ำลพบุรีอ่ะและไอ้แม่น้ำลพบุรีเนี่ยมันไม่ใช่ตรงที่ติดตรงนี้นะคะทุกคน มันออกไปอีกนะ คือมันขึ้นไปอีกนะ นะตรงเนี้ยมันเป็นคลองเมืองแต่คิดว่าสมัยก่อนเนี่ยที่เขาเรียกว่าแม่น้ำลพบุรีทางน้ำมันอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้มันอาจจะแบบ เนี่ย ไอ้เรื่องทางน้ำนี่ก็เหมือนกันเดี๋ยวกี้ขออนุญาตเดินบนอ้อมนิดนึงนะคะทุกคนแป๊บนึงนะ เอ่อไอ้เรื่องทางน้ำเนี่ยค่ะมันเป็นอะไรที่ คือตอนเนี้ยมันมันมัน คือเราเองเราก็ไม่กล้าบอกไงว่ามันเป็นทางไหนหรือยังไงเพราะว่าตอนนี้แนวทางน้ำในกรุงศรีอยุธยาเนี่ย มันเปลี่ยนไปเยอะมากทุกคนคือบ้านคนเนี่ยเขาสร้างทับทางน้ำ ถนนก็ตัดทับทางน้ำอีก คลองธรรมชาติก็แห้งไปอีก ไอ้คลองขุดดันขึ้นมาใช้ได้แทนคลองธรรมชาติอีก แล้วเส้นทางทางประวัติศาสตร์บางที่เนี่ย มันไม่เหลือร่องรอยให้เห็น เราก็เลยว่าเอ๊ะ แล้วยังไงวะอ่ะไม่เป็นไรในเมื่อทุกคนบอกว่าตรงนี้มันเป็นแม่น้ำลพบุรีงั้นกี้ก็ตามน้ำไปก่อนแล้วกันแต่กี้คิดว่ามันไม่ใช่แม่น้ำลพบุรีที่เป็นสายหลักหรอกมันน่าจะเป็นแม่น้ำลพบุรีที่มันลอยมันมันไหลเข้ามาจากแม่น้ำทุกคนนึกภาพออกไหมลพบุรีอ่ะมันจะต้องเลยเกาะลอยขึ้นไปอ้อมทางด้านวัดมณฑปขึ้นไปถูกไหมอยู่ไปทางป้อมวัดวัดป้อมรามันขึ้นไปทางพะเนียดอโซนนู้นนู่นน่ะนู้นแม่น้ำลพบุรีอยู่ทางนู้นแล้วพอมันไหลเข้ามาในตัวเมืองอยุธยาเนี่ยมันจะต้องมาผ่านไอ้คลองที่อยู่ด้านใน เขาก็เลยเรียกว่าไอ้แม่น้ำตรงนี้ว่าเป็นแม่น้ำลพบุรีหรือเปล่าใช่ไหมแต่ถ้าเป็นแม่น้ำลพบุรีจริงๆอ่ะมันไม่ใช่อันนี้มันเป็นคลองเมืองนะคะประมาณนั้น เอ่อพระที่นั่งสุริยะอมรินทร์เดี๋ยววันนี้เราผ่านก่อนนะคะเราผ่านก่อนเพราะว่าเราก็เคยมากันหลายรอบแล้วด้วยนะคะ เย้ถึงแล้ว อ่า หลังจากที่เดินอ้อมโลกอยู่ประมาณสามชาติครึ่งแล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ ลุงคะหนูออกไปตรงนี้นิดนึงนะ และแล้วเราก็มาถึงตรงบริเวณท่าวาสุกรีแล้วค่ะทุกคนตันตะแลน <laughs> อ้อมไปอ้อมไปประมาณสักสามชาติครึ่งอ่ะ คือบอกแล้วไงว่าเดินไปเรื่อยๆจริงๆไม่มีแบบคือคือเห็นตรงไหนมันน่าสนใจก็เก็บหมดอะนะคะ ที่กำลังจะบอกอย่างนี้ว่าตอนนี้นะคะเขามาตัดหญ้าบริเวณตรงเอ่อท่าวาสุกรีซะแบบโอ้โหสะอาดสะอ้านเลยนะคะจริงๆ เราก็เลยต้องรีบมาเก็บภาพเอาไว้เพราะว่าคราวที่แล้วตอนที่เก็บภาพไปเนี่ยเขายังไม่ได้ตัดหญ้าเลยนะคะแล้วเราก็ไม่อยากให้ภาพที่มันไม่สวยนะออกไปสู่สายตาผู้ผู้คนไงใช่ไหมวันนี้เนี่ยพอเขาตัดหญ้าแล้วเนี่ยคราวนี้เราก็จะได้เห็นชัดๆแล้วว่าไอแนวทางไอแนวคลองตรงเนี้ยแนวแนวแนวน้ำตรงเนี้ยนะคะมันเป็นลักษณะยังไงบ้างแบบไหนนะคะเดี๋ยวเราจะเดินข้ามฝั่งไป กี้กำลังจะบอกว่าตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณน่าจะเที่ยงแล้วแหละ รถมันก็จะวิ่งไปวิ่งมาตลอดดังนั้น ถ้าในจังหวะที่เราถ่ายในส่วนของเอ่อท่าวาสุกรีเนี่ยแล้วรถมันวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยทุกคนก็ ให้อภัยกี้เถอะนะคะเพราะว่าเราก็ไม่สามารถไปบอกให้รถเขาหยุดได้หรอกเขาก็ต้องวิ่งของเขาไปแต่เราไม่ได้ไปถ่ายทะเบียนเขาไม่ใช่ปัญหานะคะเราก็ถ่ายไกลๆแล้วกัน อันนี้ค่ะทุกคนอันนี้คือท่าวาสุกรีค่ะ อันนี้คือท่าวาสุกรีนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันใกล้ๆค่ะทุกคนตามมาเลยอ๋อทุกคนกี้ลืมบอกไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยตรงบริเวณตรงจุดเนี้ยมันไม่ใช่ทางเข้าออกนะ ทุกคนนึกภาพออกไหมแต่ว่ากี้เข้ามาจากบริเวณทางด้านวัดพระศรีสรรเพชญกี้มีบัตรเรียบร้อยแล้วก็ขอเจ้าหน้าที่ออกไปตรงนี้นิดเดียวนะคะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าจะมาเนี่ยคุณสามารถขับรถมาตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็เวลามาไหว้พระตรงวัดใหม่ชัยวิชิตอย่างเงี้ยก็บางทีก็เข้าไปได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าคุณจะเข้าไปในเขตพระบรมมหาราชวัง ไปซื้อบัตรด้านหน้าก่อนนะคะทุกคนสิบบาทเองอุดหนุนกรมศิลป์เขานะคะบางคนแบบ สิบบาทอย่างเงี้ยก็ยังจะอุตส่าห์ไปเข้าเขาฟรีเขาจะได้มีงบประมาณเอาไว้มาบูรณะดูแลโบราณสถานให้พวกเราต่อไปนะคะค่าเข้าสิบบาทไปเข้าด้านหน้าเถอะนะคะจะได้ไม่สร้างความลำบากใจให้เจ้าหน้าที่เขาด้วยนะคะอันนี้ก็ ก็แล้วแต่นะคะกี้ก็พูดตามความความรู้สึกอะใครอยากใครใครใครอยากทำก็ทำไอ้ใครไม่อยากจะทำก็ ก็แล้วแต่ละกันค่ะโตๆกันแล้วนะคะประมาณนี้โอเคค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูท่าวาสุกรีกันค่ะ